เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ เราจะใช้เป็นหนอนยาวจาก Kingdom นะครับ ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วนะ แล้วก็เกือบ ห้า นิ้วนะครับประมาณนี้นะ ฟองฟอด อยู่ อยู่แล้ว มาแล้ว โอ้ยวิ่งด้วยวิ่งด้วย นี่ กัดครับผม โอ้ยขาด ขาดได้ไงอ่ะ โอ้โห กัดนั่นเอง นี่ไง อยู่ โอ้โหขาดอีกแล้ว โอ้ ขาดอีกแล้ว โอ้ยฝนตก โอ้ยฝนตกครับผม สวัสดียามบ่ายนะครับนานาทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ตามสภาพเลยวันนี้ประมาณบ่ายสองนะครับกำลังจะออกมาตกปลาช่อนนะขี่มาได้ครึ่งทางเออฝนตก ก็หมายนี้นะครับเป็นหมายอ่าข้างสนามเด็กเล่นนะที่ มันอยู่ตรงทางบางนาตราดอ่ะคือเขาลอกใหม่แล้วเนี่ยเนียนๆเลยนะครับลอกยาวยันนู่นเลยก็วันนี้กะจะมาตีเล่นนะครับช่วงบ่ายเรียบร้อยฝนลงเดี๋ยวคิดว่าน่าจะพอตีได้นะเดี๋ยวลองลุยกันดูครับผมไปลุยกัน อ่ะทุลักทุเลหน่อยนะครับพอดีฝนมันเพิ่งตกนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะตกไม่นานอ่ะ มันน่าจะพอตกได้นะก็ชุดที่ใช้วันนี้ใช้คันเป็นคันคูหญิงนะครับสี่สิบสอง กับเอ่อล้ออาบูนะครับ บี เอฟ เจ็ด นะสายน่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับช็อคอยู่ ยี่สิบ ปอนด์ ก็เดี๋ยวเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับเหยื่อที่ใช้วันนี้เราจะใช้เป็นเอาเหยื่อมาวันนี้ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับเราจะใช้เป็นหนอนยาวจาก Kingdom นะครับ ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วนะ แล้วก็เกือบ ห้า นิ้วนะครับประมาณนี้นะ อันนี้ผมซื้อมาสองสีนะมีสีน้ำตาลเหมือนแบบของจริงอะเนี่ยเนี่ย อันนี้เป็นสีเขียวดำนะครับก็เดี๋ยวว่าจะเล่นเป็นสีเขียวดำก่อนนะครับ ประกอบเป็นชุดเท็กซัสนะครับตะกั่ว สองจุดเจ็ด นะครับ เบ็ดอยู่ที่เบอร์หนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้ ว้ยตกใหญ่เลยว่ะเดี๋ยวขอหลบหลบฟงก่อน <laughs> อยากเล่นเป็นหนอนยาวนะครับ อ่านี่เกี่ยวเท็กซัสนะครับนี่ประมาณนี้ หนอนยาวเรา โอ้โหเสียดายครับฝนไม่น่าตกเลย ฝนถ้าฝนไม่ตกนี้น่าจะได้มันนะครับ ก็ลักษณะหมายแบบนี้ถ้าฟิปนะครับค่อนข้างใช้งานได้ดี อ่ะมาเลยมาแรก มาล่อนะครับ ตีริมฝั่งกระดกกระดก ก็เดี๋ยวลองตีใต้แนวร่มก่อนนะครับ เพราะว่าไปอย่างอื่นไม่ได้นะฝนมันตกนะครับ ฝนตกนี่ปลาช่อนกัดไหม น่าจะกัดนะผมว่าน้ำมันเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวลองตีดูนะครับแล้วก็ action ที่เล่นก็ ใช้ action แบบกระดกกระดกนะครับ กระดกมาพื้นนะตึ๊กตึ๊กตึ๊กเบาๆนะครับ เรียบร้อย ถ้าฝนไม่ตกนี้น่าจะสนุกนะ ก็ก้อนเมฆมันก็แบบขาวๆนะมันแบบไม่ได้ครึ้มมาเยอะนะครับก็คิดว่าน่าจะตกไม่นานนะ เราน่าจะได้ลุยกันนะครับ หลังฝนนี่มันมันน่าตีผิวน้ำนะ ผมว่าผิวน้ำนี่โคตรน่าเด็ดเลย อืมตกไม่หยุดเลยครับผม <laughs> โอ้ยตอนขี่ออกมาแดดออกเปรี้ยงเลยนะ ถึงหมายปุ๊บโอ้โหฝนก็นำ เดี๋ยวลองลองเนี่ยครับเดินแนวร่มตีเอาละกัน ไม่น่าเปียกสักเท่าไหร่นะ ก็ฝนก็เริ่มเบานะครับแต่ตรงเนี้ยรู้สึกว่าน้ำมันขุ่นนะตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไม่เดินไปตรงนี้นะครับเพราะว่าดูแล้วน้ำมันขุ่นเยอะนะครับ ช่วงนี้โอเคกว่า ช่วงนี้น้ำ เอ่อ มันน่าจะใสกว่านะโอกาสที่ปลาเห็นอะมันค่อนข้างง่ายกว่าฝั่งเนี้ยขุ่น เดี๋ยวลุยกันเลยครับผม หยุดแล้วฝนจ๋าหยุดแล้ว ปลาช่อนไปไหนปลาช่อนไหน ปกติฟ้าหลังฝนปลาช่อนมันจะกัดดีนะ ฟังเขามานะ <laughs> ฟังเขามานะเขาบอกเออฟ้าหลังฝนเนี่ยโหยตึกตักตึกตักเลยนะ โอ้สวยนะ แต่เราอาจจะมาช้าไปนะ เพราะว่าเออเขารอมาพักหนึ่งแหละเออแถวนี้ก็ เจ้าถิ่นแถวนี้น่าจะ <laughs> เล่นกันไปบ้างแล้วนะ อยู่ที่จังหวะนะครับ อยู่ที่จังหวะมาเจอจังหวะดีไม่ดีก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับสายคลองนะอ่ะแดดออกแล้วครับผม คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ หาปลาช่อนให้ได้ก่อนนะ ตัวแรก โอ้กัดครับผม ฟองฟอด อยู่อยู่เลย แล้วมาแล้วโอ้ยสวยครับอือแล้ว อุ้ย กลืนเลย อุ้ยกลืนเลยครับผมส่งแป๊บเดียวเองนะ เอ้าไม่ได้กลืนหนอนหาย นี่นะครับ ปลาช่อนไซส์ประมาณ น่าจะเลยครึ่งโลนะนี่ครับ เหยื่อมันหลุดไปนะครับนี่ครึ่งโลได้นะ ได้ปะ ได้นะ ได้อยู่เนี่ยไซส์สวยเลยนะ กัดหนอนยาว <laughs> หมายลอกนะครับนึกว่าจะไม่มีตัวซะละโดนอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวหาต่อ เนี่ยข้างในเนี้ยเป็น อ่าเมื่อก่อนเราเคยเดินเข้าไปนะแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเดินเข้าไปได้หรือเปล่าเพราะว่า เอ่อขี้เลนไม่รู้มันแห้งหรือเปล่า ถ้ามันไม่แห้งก็ไปไม่ได้นะครับเละนะ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก นี่ครับใช้วิธีเคาะเคาะเคาะนะเคาะจังหวะแล้วก็ปล่อยปล่อยนิดนึงนะครับ โดนเลย <laughs> ช่อนไซส์ใหญ่ช่อนไซส์ใหญ่สวยนะตัวเมื่อกี้ครับเลยครึ่งโล หนอนยาวนะ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ก็ลองเดินเข้ามาข้างในนะครับ ก็ยังเดินเข้าไปไม่ได้นะครับนี่ <laughs> นิ่มนะ นิ่มนะครับยังไม่แห้งดีนะแต่จริงๆเดินล็อกขอบได้นะสำหรับใครที่แบบอยากเข้าไปลุยข้างในนะครับแต่ผมเออยังนะ เพราะว่ามันเสี่ยงนะครับเสี่ยงเดินลื่นนะไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะครับเดี๋ยวลองไปดูคลองอื่นดูแล้วกันเพราะว่าเนี่ย มันยังเดินเข้าไปไม่ได้นะครับนิ่มจัด เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวลองเดินตีออกไปเรื่อยๆครับผม ผมมาไงวะ นี่ก็ถือน้ำดีนะครับ แต่เสียดายนะ มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ น้ำใหม่นะ คือฝนลงใหม่ๆอ่ะ มันปลาผมว่าปลามันไม่ค่อยกัด ไม่รู้เป็นไรนะ คือมันน่าจะแบบ เขาเรียกอะไรนะ ปรับ ปรับตัวครับ ปรับตัวอยู่กับน้ำใหม่ๆอะไรเงี้ยนะ เนี่ยแล้วน้ำไหลๆแบบเนี้ย เออ ปลาช่อนคลองนี่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้าน้ำไหลๆนะ ถ้าน้ำนิ่งๆนี่โอเคกว่าช่วงนี้นะครับ ชิดกำแพงน่ามีตัวนะ อือหือ โคตรสวยเลย โอ้โห ไม่มีตัวแอบเลยอะ เนี่ย อย่างเงี้ย น่ามีตัวแอบเลย เออ ไม่มีเลยนะครับ เฮ้ย ไม่มีตัวได้ไงเนี่ย เนี่ย เหลี่ยมสวยหมดเลยนะครับ แต่มันไม่มีตัวนะ เออ หลงกัดเลย โอ้วิ่งด้วยวิ่งด้วย นี่ไง อุ้ยหลุด โอ้ กัดจุ๊บเลยอ่ะ หมายนี้นะ ก็นานๆทีนะครับ น้ำมันจะดีนะ เนี่ย สวยนะ แต่ตัวก็หายากครับ เดินมามีกัดตัวเดียวเอง ก็ถือว่าตัวไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นหมาย หมายหนึ่งนะ ที่นานๆจะน้ำดีอ่ะ พยายามเดินหาอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างเงียบเลยไม้สวย อู้กัดครับผม อู้ยขาด ขาดได้ไงอ่ะ ขาด ขาดเฉยเลย เฮ้ยมันไปพาดกับ น่าจะไปพาดกับกิ่งไม้นะครับ มีอะไรอยู่ข้างล่างแน่เลยครับผม นี่ขาดไปเฉยๆนะ <laughs> งงครับ ขาดงงๆเลยครับเมื่อกี้ น่าจะเป็นแบบ เออเขาเรียกอะไร พวกขอบปูนนะ ผมว่านะ มันต้องต้องมีพวกขอบปูนอะไรสักอย่างอะแล้วปลามันกัดแล้วมันก็มุดเข้าไปนะ แล้วก็วัดแบบขาดงงๆอะ เออ อะไรวะ ปลาก็ไม่ค่อยกัดได้ยังจะมาหลุดอีก โอ้โห กัดไม่โดน อะไรวะเนี่ย นี่ไง อยู่อืม นึกว่าจะไม่อยู่แล้ว กัด โอ้ตัวที่สองครับผม ตามหามาตั้งนาน นี่มันอยู่ตรงหญ้านะ กัดตุบทีแรกไม่โดนนะครับ ซ้ำโดน ได้ยินเสียงไหม ต๊อบเลยนะ โอ้นี่ครับตัวที่สองได้มาแล้วนอนยาว นี่นะครับตัวที่สองนะ ก็ถือว่าไซส์สวยนะ ประมาณสักสองขีดนะ กู กว่าจะได้นะครับ ตัวที่สองหลุดขาดเพียบเลยนะ เออไปหลุดมั่งไปขาดมั่งก็แล้วนี่จังหวะเดินกลับนะมาได้ตัวนึงเดี๋ยวเก็บนะครับจานต้นแกเก็บปลาอยู่นะ นี่ครับนอนยาวนอนยาวนะครับ สีเขียว สีแดงไม่ขัดเลยต้องเอาสีเขียวมาใช้เหมือนเดิมนะ โอเค เดี๋ยวเดินกลับแล้วครับผม เมื่อกี้ครับมันกัดลูกปลาอยู่ แล้วเมื่อกี้ผมตีไปตรงมันอ่ะ มันว่ายหนีเลย มันไม่กัด <laughs> อะไรวะ ผมนึกว่ามัน ไม่เอานะครับ เห็นตัวเลยนะ แต่ก็ไม่เอานะ โอ้โห ตัวไซส์ดีด้วยนะครับ เอากัดแล้ว โอ้โห หลุด โอ้โห หางขาดไปเลย หลุดครับ วัดไม่ถนัดนะ กัดจนได้นะ เหยื่อเรายาวด้วยนะครับ อาจจะต้องเข้าใจนิดนึงนะ เหยื่อมันยาวนะ ปลาบางทีมันกัดช่วงหาง สากัดแล้วนะครับ ลองดูทีดิ ผมเห็นมันเป็นเงาดำๆอ่ะผมว่ามันคล้ายๆอ่ะ นี่ไง โอ้โหขาดอีกแล้ว นั่นไง นั่นไงนั่นไงขาย มันมีอะไรอ่ะ ขาดได้ไงอ่ะ โอ้โห ผมไม่ต่อช็อกแล้วนะพอดีมันใกล้ทางออกแล้วนะนั่นไง ขึ้นขึ้นมาคาย น่ะมันขึ้นมาคายนะครับ โอ้ สายพี่ขาดน่าจะเป็นที่สายเปื่อยนะครับ โอ้ย วันอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวไม่ต่อช็อกแล้วนะครับเดี๋ยวเล่นเป็น ต่อพีตรงไปนะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ขี้เกียจต่อแล้วเย็นแล้วครับ โอ้ขาดเลยครับใต้สะพาน โอ้ ขาดอีกแล้ว โอ้ ไม่ใช่แล้วนะครับน่าจะเป็นที่สายผมแหละ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะก็มีเรื่องสายนะครับก็ต้องที่ต้องกลับไปเช็คดูนะว่าสายมันเปื่อยหรือเปล่านะวัดปลาหลุดหมดเลยหลุดไม่พอขาดด้วยนะครับ ก็เลยต้องเซ็งๆนิดนึงนะครับวันนี้ก็ <laughs> โอเคนะครับก็หกโมงเย็นแล้วนะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะวันนี้เดินประมาณบ่ายสามนะครับถึงหกโมงเย็นสามชั่วโมงนะก็ได้ปลาไปสองตัวนะครับก็มีหลุดขาดไปมั่งนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะของปลาช่อนนะครับก็วันนี้เป็นหนอนยาวโหก็ ยากเอาเรื่องนะ <laughs> โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ